อ่าก็เอ๋ยกอ เอาน้ำออกก่อน
ใจ
ขอไข่ใน ขอไข่ใน น้ำออกก่อน ขอไข่ใน ไข่ในไร โอ้ย อ่าขอขวดของ
ล
คอควายเข้า คอคนขึง
จง
คอละคังข้าง งองูใจ จอจานใช้
ด
ชอชิงตี
ลัง
ชอช้างวิ่ง
หนี
ซอโซ่ล่าม
ดี
ชอกระเชอคู่
ใจ
ยอหญิงโส
ลา
ตชดาสวม
ได้
ตอปักตากหุน
จากนั้น
ถอฐานเข้ามา
นี่ละลัง
ทอนางมณโฑน่ะ
อ๋อ
นางมณโฑน่ะ
อ๋อ
ทอนางมณโฑน่ะ หน้าอะไร
ยาย
ทอผู้เฒ่าเดิน
ยัง
นอนเนนไม่ ดอเด็กตั้งนี้
ลอง ม
ตอเต่าหลัง
ง จุง
ทอถุงแบก
อุน
ทอทหารอด
ตุย
ทอทงคนนี้
ไป
นอหนูขวัก
เริ่มใจ
บอใบไม้ทับ
จม
ปอปาตา
กง
ขอพึ่งทำ
ลัง
ฝอฝาทน ฝอฝาทน
จา
พอพานวาง
แก่ง
ฟอฟันสะอาด
แก่ง
พอสำเภากลาง พอสำเภากลาง
ใบ
มอม้าคึก
จัก
ยอยักษ์เขี้ยว
ใหญ่
รอเรือพาย
ใบ
ลอลิงไต่
ได้
วอแหวงลง
ยา
สอสาราเงียบ สอฤาษีหนวด สอเสือดาวคะ หอหีบใส่
ยา
ลอจุลาท่าพระ
ย
ออ่างเนือง
า
ฮอนกคูบตา
โต
โอ้เก่งมากเลย